ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ดี บี ยี่สิบสี่ เอช ตีข่าวใหญ่ปราการหลังลีกอังกฤษสูง สอง เมตร ต้องการเล่นกับทางทีมชาติไทยอย่างเร่งด่วน โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของทางเวียดนามบองดา ยี่สิบสี่ เอช นะฮะตีข่าวใหญ่เลยนะครับว่ากองหลังตัวสูงเกือบ สอง เมตร แอลแกนแบ็กกอตบอกบัตรอินโดเลือกทีมชาติไทยนะ โดยทางแอลแกนแบ็กกอตเกิดที่กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย คุณแม่เป็นชาวอินโดนีเซีย และคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษ แข้งพรสวรรค์รายนี้ใช้ชีวิตในวัยเรียนวัยเด็กของเขาที่ประเทศไทย จากนั้นครอบครัวของเขาก็ย้ายไปที่อินโดนีเซียในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และก็ย้ายไปตั้งรกรากที่อังกฤษในอีก สาม ปีต่อมาเขาคนนี้ถูกจับตาเป็นเพชรเม็ดงามที่ทีมชาติไทย และก็อินโดนีเซียนั้นต่างต้องการตัวเข้าสู่ทีม โดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แอลแกนแบ็กกอดคนนี้ถูกเรียกตัวสู่ทีมชาติอินโดนีเซีย ยู สิบเก้า ปี ภายใต้การนำทัพของชินแตยัง ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะถูกเรียกตัวเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่เขาคนนี้ปฏิเสธที่จะถูกเรียกตัวเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะฮะ โดยเขาตอบปฏิเสธการถอนตัวจากทีมในทีสุดท้ายด้วยเหตุผลสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ความสัมพันธ์ของแบ็กกอตกับทางสมาพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซีย หรือว่า พี เอส เอส ไอ นั้นไม่เป็นไปตามอย่างที่เคยพูดเอาไว้ ซึ่งทางผู้นำของทางอินโดนีเซียเนี่ยได้กล่าวว่ามิดฟิลด์รายนี้ปฏิเสธที่จะสวมเสื้อทีมชาติไทย เขาเปิดเผยข่าวที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น โดยแบ็กกอตดูเหมือนจะต้องการจะเล่นกับทางประเทศอื่น หมายถึงประเทศไทย หลังจากปฏิเสธข้อเสนอของทาง พี เอส เอส ไอ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งแบ็กกอตนั้นเขาได้รับการพัฒนาในแวดล้อมฟุตบอลอังกฤษที่มีความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร และถือเป็นแข้งพรสวรรค์ของเยาวชนเลยนะ ซึ่งทางเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งรายนี้ลงเล่นกับทางอาคิงส์ลินทาวน์ในลีกอังกฤษไปแล้วถึง เจ็ด เกมในฤดูกาลนี้ หลังจากอิปสวิชทาวน์ปล่อยยืมตัวในรอบคัดเลือก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ในช่วงปลายเดือนนี้ ซึ่งทีม ยู ยี่สิบสาม ปี อยู่ในกลุ่ม G กับทางออสเตรเลีย รวมถึงรายการ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ จะไม่มีชื่อของเขากับทางทีมชาติอินโดนีเซีย และก็ทีมชาติไทย โดยมีโอกาสที่จะได้ตัวกองหลังสูงเกือบ สอง เมตรรายนี้เข้าสู่ทีมอยู่นะ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลชาวไทย ที่จะได้เห็นแอลแกนแบ็กกอตคนนี้เลือกซบและก็เล่นกับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้ ก็ฝากทีมแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์น้องเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ปิยพงษ์ผิวอ่อนส่งเทคนิคสุดเจ๋งถึงกองหน้าอายุสามปีทีมชาติไทยที่ใช้วิธีในการยิงประตูแบบนี้ได้อย่างแน่นอนนะ โดยงานนี้เดอะตุ๊กสอนน้องกองหลังคิดอะไรไม่ออกให้วิ่งเป็นเลขแปดยิงได้อย่างแน่นอนอย่ายืนเป็นเลขหนึ่งนะซึ่งทางเดอะปุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนเปิดเผยเทคนิคการยิงประตูสุดยอดขั้นปรมาจารย์ผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิงส่งตรงถึงกองหน้าทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีที่ประเทศมองโกเลียโดยเขาได้บอกว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกให้วิ่งหมุนเป็นเลขแปดเคลื่อนที่เยอะๆยิงประตูได้อย่างแน่นอนอย่ายืนเป็นเลขหนึ่งเท่านั้นนะซึ่งกองหน้าให้วิ่งหมุนเป็นเลขแปดซึ่งกรวิทยาสาหรือใครก็ได้ถ้าได้ลงเล่นให้วิ่งเป็นเลขแปดยิงได้อย่างแน่นอนแต่ถ้ายืนเป็นเลขหนึ่งจบอย่างแน่นอนเอาง่ายๆนะกองหน้าวิ่งเป็นเลขแปดมันคือพื้นฐานการวิ่งที่เริ่มต้นฝึกตั้งแต่เยาวชนแล้วพอวิ่งเป็นเลขแปดเดี๋ยวเทคนิควิธีการเล่นอื่นก็จะตามมาเองอย่าทำตัวเป็นใหญ่นะฮะยืนรอยิงให้หัดเคลื่อนที่เยอะๆมันไม่ใช่หลักฮวงจุ้ยอะไรหรอกนะแต่มันคือหลักความเป็นจริงของการเล่นฟุตบอลโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยมีคิวลงสนามพบกับทางสปป.ลาวในศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง รอบ qualifier นัดที่สอง ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะงานนี้ต้องไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีกันครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แอนน็อกกังวลใจแข่งบอลโลก สอง ปีครั้งส่งผลลบด้านกีฬารายการอื่นๆมากกว่านะโดยคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล ไอ โอ ซี Member เผยผลประชุมสมัชชาใหญ่ประจำปีของทางสมาคมคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติหรือว่า แอนน็อกนะฮะครั้งล่าสุดนี้ซึ่งมีสมาชิกอยู่ที่ สองร้อยห้า ชาติแสดงความกังวลใจแนวคิดของทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าที่จะเปลี่ยนไปจัดแข่งขันฟุตบอลโลก จากเดิม สี่ ปีครั้งเป็น สอง ปีครั้งหากเป็นเช่นนั้นจริงจะทำให้กระทบต่อกีฬาอื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะ ซึ่งคุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูลกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี Member ได้กล่าวว่าการประชุมสมัชชาใหญ่ประจำปีของทางสมาคมและก็คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติหรือ แอนน็อก เนี่ยได้สิ้นลงไปแล้วโดยมีชาติสมาชิกเดินทางเข้าร่วมประชุมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ชาติและก็อีก ห้าสิบเจ็ด ชาติร่วมการประชุมผ่านระบบออนไลน์ซึ่งโทมัสบาร์กประธาน ไอ โอ ซี รวมถึงตนนั้นได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้กันอีกด้วยซึ่งคุณหญิงปัทมาได้เผยมาว่าผลการประชุมในครั้งนี้นั้นทางสมาชิกทั้ง สองร้อยห้า ชาติได้แสดงความยินดีที่ทางโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ จัดการแข่งขันได้ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่เข้มงวดสร้างความปลอดภัยให้กับนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่จากทั่วทั้งโลกและก็โอลิมปิกเกมหน้าหนาวของที่ปักกิ่งก็จะเป็นการนำโลกมารวมกันกันอีกครั้งโดยประธาน ไอ โอ ซี และก็คณะกรรมการจัดโอลิมปิกเกมโตเกียว สองพันยี่สิบ ได้กล่าวขอบคุณแอนน็อก ไอ โอ ซี และก็สมาพันธ์กีฬานานาชาติและคณะกรรมการโอลิมปิกแต่ละชาติที่ร่วมกันฝ่าฟันปัญหาในโอลิมปิกเกมมาด้วยกันและสมาชิกทั้ง สองร้อยห้า ชาตินั้นยังได้ร่วมแสดงความยินดีกับความมุ่งมั่นของ ไอ โอ ซี ที่จะช่วยโลกใบนี้ลดภาวะเรือนกระจกทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบสาม โดยจะทำงานร่วมกับทางองค์กรสหประชาชาติควบคู่กันไปอย่างต่อเนื่องเลยนะ โดยทาง ไอ โอ ซี Member หญิงไทยได้กล่าวต่อไปว่าในขณะเดียวกัน แอนน็อกได้มีการพิจารณา ประกาศหาเจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬาชายหาดโลกหรือ World Beach Game ในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม อินโดนีเซียได้เสนอตัวขอเป็นเจ้าภาพเข้ามาแล้ว ส่วนในปี สองพันยี่สิบห้า และปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั้นยังอยู่ระหว่างการหาชาติเจ้าภาพกันต่อไป นอกจากนี้สมาชิกแอนน็อกทั้ง สองร้อยห้า ชาติยังได้แสดงความคิดเห็นโดยรวมแล้วแสดงความกังวลใจต่อแนวคิดเปลี่ยนการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกจากเดิม สี่ ปีครั้งเป็น สอง ปีครั้งของทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเนื่องจากหากเป็นเช่นนั้นจริงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงปฏิทินการจัดการแข่งขันกีฬาอื่นๆทั่วโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกทั้งยังส่งผลต่อกีฬาเล็กๆในการเอาตัวรอดโดยทางชาติสมาชิกระบุเลยว่าแนวทางดังกล่าวนั้นจะส่งผลในด้านลบต่อกีฬาอื่นๆที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งหมายไปรวมถึงการจัดการแข่งขันกีฬาระดับทวีปต่างๆนอกจากนี้ยังจะส่งผลในแง่ลบต่อสวัสดิภาพนักกีฬาฟุตบอลเองกันอีกด้วยคุณหญิงปัทมาได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เป็นแต่ว่างานนี้ผมก็ถ้าเกิดว่าจัดทุกสองปีก็เป็นสิ่งที่ดีกับแฟนๆนะฮะแต่จะไม่ดีกับทางตัวนักกีฬาเองเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาพักมากมายเหมือนแต่ก่อนก็เป็นนั่นครับ งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า อดีตโค้ชไทยลีกลาวเตือนห้ามประมาท ยู ยี่สิบสาม ลาวเด็ดขาดนะ โดยทางประจักษ์เวียงสงอดีตนักเตะสโมสรฟุตบอลราชประชาธนาคารกสิกรพนักงานยาสูบปัจจุบันรับงานคุมทัพสโมสรฟุตบอลกระบี่ เอฟ ซี ทีมในระดับไทยลีกสามออกมาเผยถึงข้อมูลน่าสนใจของทีมเยาวชนลาวรุ่น ยู ยี่สิบสาม ปีที่ลงทำศึกในรายการการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกกลุ่มเจ หลังเคยได้ร่วมงานทำทีมในลีกลาวมาแล้วในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับสโมสรฟุตบอลจันทบุรี เอฟ ซี หรือทีมลาวโตโยต้าเดิมในครั้งนี้ โดยทีมชุดนี้มีอดีตลูกทีมติดทีมเข้ามาด้วยสองรายประกอบไปด้วยเกรงทวีศักดิ์สายชนะ อรุณนายลวนละศรีซึ่งประจักษ์เวียงสงพูดถึงทีมชาติลาวชุดนี้บอกว่าฤดูกาลที่ผ่านมานั้นผมมีโอกาสได้เดินทางไปคุมทีมจันทบุรี เอฟ ซี หรือทีมลาวโตโยต้าเดิมในลีกของประเทศลาว มีโอกาสได้เห็นนักเตะลาวในรุ่นนี้หลายคนลงรับใช้ต้นสังกัด ซึ่งจุดเด่นของเด็กลาวชุดนี้ก็คือเรื่องความมุ่งมั่นตั้งใจ ใจสู้ แม้ว่าจะเป็นรองเขาเรื่องของทักษะความสามารถ แต่เขาเองก็มีการรวมตัวกันสร้างทีมกันอย่างยาวนาน จากชุด สิบเก้า ปี จนถึง ยี่สิบสาม ปี ส่วนใหญ่แล้วนักเตะจะมาจากทีมช้างน้อย และก็เอสตรานั่นเอง สำหรับ ยู ยี่สิบสาม ปีทีมชาติลาวนะฮะ มีคิวลงทำศึกฟุตบอลเยาวชน ยู ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง กลุ่ม เจ นัดที่สอง พบ ยู ยี่สิบสาม ปีทีมชาติลาว วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ที่สนามหญ้าเทียม เอ็ม เอฟ เอฟ ฟุตบอลเซ็นเตอร์ ที่เมืองอูลานบาตอร์ ประเทศมองโกเลีย จะเตะกันเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้บอลครั่งฟุตบอลไทยครับ